หลังจากที่วงบงบงเกิร์ล 303 ได้ปล่อย MV Debut ออกมาแล้วนั้น ก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ จนติดเทรนด์โซเชียล แต่วันนี้ตาจะมาพูดถึงชุดที่ถ่ายใน MV นั้นมีกี่ชุด เรามาดูกันเลยค่ะ มาดูชุดแรกกันเลยค่ะ เป็นชุดที่ออกแบบมาเหมือนกัน คือทุกคนในวงจะใส่แบบเหมือนกันเลยนะคะ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ สีชมพูพาสเทล ก็ให้อารมณ์ประมาณว่าเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน น่ารักสดใส มาต่อด้วยชุดที่2มันก็จะมีสีสันที่สดใส ตามสไตล์ของแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างเกากับเจ้าเย่ก็จะใส่กางเกงที่ให้ออกดูความเป็นความแมนๆเป็นมีความแข็งแกร่ง อย่างเนเน่ก็จะเป็นชุดที่สีสันสดใสเป็นเหมือนสาวแก่น ซีหนิง อี้ฟ่าน จั่วเสวียนก็จะเป็นแนวสาวเปรี้ยวมีความมั่นใจ ซึ่งแต่ละชุดก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน ก็อารมณ์ประมาณว่าเปลือกเม็ดลูกอม ที่มีหลายสีสันหลายรสชาติ มาถึงชุดที่3ก็เป็นยูนิฟอร์มที่ออกแบบคล้ายๆกันนะคะ เป็นชุดสูทสีดำที่ค่อนข้างจะเป็นทางการ ก็เชิ้ตสีขาวเนคไท แต่ก็จะมีเอกลักษณ์กิมมิคที่แตกต่างไปเล็กน้อยของแต่ละคน ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว ก็ให้อารมณ์ประมาณว่าเป็นสาวเข้มแข็งแข็งแรง ต่อมาชุดที่4ก็ยังเป็นโทนสีดำ คงคอนเซปต์สีดำ คล้ายๆกับชุดที่3เลยนะคะ ชุดนี้ยูนิฟอร์มจะแตกต่างกัน แต่ละชุดแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน ถามว่าชุดทำออกมาได้ดีไหม แต่ละชุด 4 ชุดเนาะ 4 ชุดหลักๆ 4 ชุดหลักๆที่เห็นใน MV นะ ก็สีชมพูพาสเทลหรือสีชมพูเนี่ย ก็โอเคนะ เราว่ามันโอเคเลยแหละ มันเป็นชุดกระโปรงที่ดูเป็นสาววัยรุ่นที่สดใสน่ารัก เราว่าโอเคเลย แล้วต่อด้วยชุดที่2ที่จะเป็นชุดแฟชั่นตามสไตล์ของแต่ละคน เราก็ว่ามันก็ลงตัวดีนะ มันก็ดูเหมาะกับแต่ละบุคลิกของแต่ละคนดี เราก็ว่าก็โอเค ชุดที่ 3 ที่เป็นยูนิฟอร์มที่เป็นสีดำโทนสีดำประมาณ นักเรียน high school หรือวัยทำงานที่เป็นเสื้อสูทน่ะเราก็ว่าชุดนี้สวย เราชอบชุดนี้ที่สุดในทั้ง 4 ชุด เราว่าแต่ละคนก็บุคลิกไม่เหมือนกัน ก็การที่ใส่เอกลักษณ์ลงไปในแต่ละชุด เราก็ว่ามันโอเคเลย คือเราชอบชุดนี้มากที่สุดนะ ชุดที่เป็นสีดำสูท เราว่า มันดูเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนได้ดี ส่วนชุดที่ 4 เราไม่รู้ว่าเขาจะสื่อถึงอะไรนะ ชุดที่ 4 แต่เราว่ามันก็ยังเป็นโทนสีดำให้ความแบบดุดันเข้มแข็ง ก็เราก็ชอบอยู่นะ แต่ว่าบางชุดของแต่ละคนบางชุดเราก็ว่าไม่ชอบ มันดูเยอะเกินไปหรือมันดูเบาเกินไปบางชุด อย่างชุดของเซียหนิงเนี่ย ข้างในจะเป็นเสื้อสีขาว เราว่ามันไม่เข้ากับพวกอ่ะ มันไม่เข้ากับชุดของคนอื่นๆ มันไม่คล้ายคลึงกันอ่ะ สีขาวมันโดดออกมาเกินไปอ่ะ ขาวตัดดำเกิน เราไม่โอเคกับชุดของเซียหนิง ชุดของเนเน่ก็จะเป็นออก โทนดำ มันจะเป็น เรามองไปมันจะดูเหมือนลาย กี่เพ้า ก็ไม่เชิงนะ มันจะเป็น เขียวๆน้ำเงินดำๆรวมๆกัน แต่เราก็ว่ามันก็โอเคอยู่ มันก็ ได้อยู่นะชุด ส่วนชุดของเกากางเกงมันดูเป็น สามเหลี่ยม มันเหมือนจะโป๊เกินไป กางเกงเหมือนกางเกงว่ายน้ำน่ะ ความรู้สึกเรานะ เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ บางชุดบางคนเขาจะปักคริสตัลด้วย ปักเพชรแบบอะไรอะเราก็ว่ามันบางชุดมันก็เยอะไป บางชุดมันก็ลายไม่ค่อยสวยอะเหมือนพาราตะ ชุดที่ 4 คือ จะมองดูว่าโอก็โอ มองดูไม่โอก็ไม่โอ คือมันก็จะมีจุดที่แบบ เราชอบกับเราไม่ชอบ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับชุดที่ถ่ายทำใน MV ครั้งนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องชุดใน MV เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำเกี่ยวกับ ซีนของเนเน่ว่าเนเน่ได้ซีนมากซีนน้อยแค่ไหน วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่รับชมคลิปของตา อย่าลืมนะคะ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
Is she a princess? A cutie? A diva? A beauty? No, I don't think so. She is more than just young and beautiful. She is more than just a girl.
She is a bonbon.
心脏中向慢慢热量，跟 shake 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 shake。阳光芒万丈的樱桃，She's a bound bound，好光的汗水和泪光，She's a bound bound，都在脸上透光，去疯长。True or false, choose it and right or wrong, well done, you can't believe it. Bam bam, bam bam. Bam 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 bam. We are ready to show, yeah. Bam bam. 太阳披上我们光，太阳披上我们光芒，一路闪亮的棒棒girl。She's a bound bound，阳光芒万丈的樱桃。She's a bound bound，好光的汗水和泪光。She's a bound bound，都在脸上套上了勋章。She's a bound bound，让心上疯狂去疯长。